จ้านี่คือต้นเงาะโรงเรียนต้นแรกของไทยเลยนะเป็นต้นกำเนิดที่เป็นเงาะโรงเรียนไปทั่วประเทศเลยทุกคนนี่เหลืออยู่ต้นเดียวตั้งแต่สมัยก่อนเลยทุกคนนี่ค่ะ first original นะฮะ origin เลยทุกคนนี่เงาะโรงเรียนนาสาร อยู่ที่โรงเรียนนาสารเห็นไหมเป็นลูกพอดีเลยทุกคน ลูกกำลังเขียวๆอะเรามาเร็วไป เห็นไหมตอนนี้มีงานเงาะโรงเรียน 4-15 กรกฎาคม เขาน่าจะจัดช้ากว่านี้เนาะให้เงาะสุกมากกว่านี้ เราได้มาเก็บกินที่นี่ต้นกำเนิดเลยทุกคนนี่ฮะ เห็นไหมจะตัดกิ่งไปขยายสายพันธุ์ไปทั่วโลกทั่วประเทศก็ไม่อร่อยเท่าเพราะที่นี่ดินมันให้นี่คือต้นกำเนิดที่ชาวมาเลเซียชาวปีนังฮะเขามาทำเหมืองแร่แล้วก็บ้วนเม็ดทิ้งเอาไว้เลิศไหม อ่ะดูซะทุกคนตื่นเต้นไหมมันคือใครเคยมาบ้างไม่เคยอุตส่าห์มาฝากท่านทุกคนฝากติดตามช่องของพวกเราเยอะๆแชร์ไปนะเม้นทักทายมาแบบกัลยาณมิตรก็ได้อะ อีกช่องหนึ่งก็คือช่องอร่อยดีไปหมดฝากติดตามด้วยช่องนั้นคนน้อย นะฮะมีอยู่900กว่าคนแต่ก็โอเคเพราะช่องเราเนี่ยก็ขายคอนเทนต์แบบสบายๆกันเองฮะไม่ใช่คนดังนะฮะก็ไปเรื่อยๆฮะทุกคนแต่ถ้าเกิดติดตามไวก็จะมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะโฆษณาเข้ามากกว่านี้ตอนนี้มีโฆษณาเข้าเป็น100กว่าตัวแล้วทุกคนจากขนาดเป็นช่องเล็กๆนะต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันติดตามเป็นช่องของพวกเราว่าต่อไปนี้จะมาเที่ยวนาสารไปพักที่อิงฝายรีสอร์ทนะ ไม่ต้องไปพักที่ไหนนะมาพักแต่อิงฝายรีสอร์ทเพราะเราชอบมากอยู่แบบริมแม่น้ำริมลำธารสวยมากแม้จะอยู่นอกเมืองไปประมาณ4กิโลก็ไม่ไกลขับรถนะฮะสะพานแคบก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะสะพานแคบ นี่โรงเรียนนาสารนะเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติต้นเงาะต้นแรกทุกคนจริงๆนาสารมีที่เที่ยวเยอะนะโดยเฉพาะวิถีชีวิตตรงแถวคลองฉวางนะฮะ ที่ก็จัดงานเงาะโรงเรียนวันที่4กรกฎาคมปีนี้วันแรกลิลลี่เขาก็มานี่ลิลลี่ได้หมดได้สดชื่น ถ้าสดชื่นนะฮะแล้วก็คืนนี้วันที่8แล้วก็จะมีวันเปิดยิ่งใหญ่มีตั๊กแตนชลดามาทุกคนอยากให้เห็นเงาะดูสิ เนี่ยอีกกี่เดือนเดือนหนึ่งนะจะสุกไหม เราจะต้องมาอีกรอบหนึ่งดีกว่าไหม เนาะ อีกกี่เดือนหนึ่งจะสุกอ่ะ เราจะไปกันตังค่ะวางแผนไปกันตังไปรีสอร์ทที่กันตังโรงแรมที่กันตังท่าเรือที่โรงแรม สถานรถไฟที่สวยที่สุด1ใน10ของประเทศฮะเราก็อาจจะแวะมานี้ก่อนแน่นอนแต่ต้องดูเวลานะ ถ้ามาช้านี่หมดนะฮะ เขาให้เก็บหรือเปล่าก่อนแต่ข้างนอกนี่ก็มีต้นเงาะหลายต้นนะเป็นลูกๆของมันฮะ เป็นลูกๆของมันทุกคน ไปเราเดินให้ดูอีกรอบนึงจะจากกันไปชั่วคราวเดี๋ยวค่อยมาใหม่ฮะ ต้นเงาะโรงเรียน First Origin Rambutan เงาะนาสาร นะฮะ Origin โรงเรียนนาสาร Rambutan T3 นะฮะออกเสียงให้ถูกต้องด้วย นี่ฮะ จริงๆมันมี3ต้นตายไป2ต้นนั่นฮะ ต้นสตอก็มา เนี่ยสะพานแคบทางรถไฟจะวิ่งตลอดวันอ๋อเขาจะมีล็อกประตูนะจ๊ะทุกคน ไม่ได้จะเข้ามาได้ง่ายๆนะจ๊ะทางนี้ เหมืองแกะหรือว่าแซนดูนที่มาจากร่องรอยของการทำเหมืองแร่ของชาวมาเลเซีย นะฮะก็ยังไม่ไกลจากตรงนี้ค่ะ นี่ไงสะพานแคบ ป่ะเดี๋ยวเดินไปสถานีรถไฟแล้วก็หาทางไปเช็คอินที่ อิงฝายรีสอร์ททุกคน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรานั่งรถไฟผ่านไม่ว่าจะไปใต้ไปหาดใหญ่ไปกันตังจะต้องผ่านสะพานแคบผ่านต้นเงาะโรงเรียนต้นแรก ของประเทศของชาติแล้วก็ดินแดนแห่งนี้เนี่ยนะครับ GI นะ Geography ใช่ไหมเป็นแนวแบบบอกภูมิศาสตร์ว่าเงาะนาสารไม่เหมือนใครนะฮะอร่อยที่สุดในโลกนี่ค่ะต้นมะม่วงเบาก็มาทุกคนนี่ มะม่วงเบา สะพานแคบจะลอดใต้สะพานตรงนี้เลยฮะ รถไฟอยู่บนหัวเราเลยทุกคน เราก็เดินตรงไปเนี่ยเขาจะเป็นงานละงานเงาะโรงเรียนประจำปีเขาจัดทุกปีฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะทางเข้างานทางนี้นะเข้าได้หลายทางนะฮะ ตรงสะพานโค้งก็มี นี่คือเทศบาลเมืองนาสารทุกคนใครจะไปน้ำตกเหมืองทวดก็สวยมากแต่ชื่ออาจจะแบบ ดูเก่าแก่นะฮะ น้ำตกตาดฟ้าก็สวยมาก นะฮะ ดอยปู่เสือก็สวยนะ มีทะเลหมอกทุกคนนี่ฮะ สวยเนาะนาสาร ตลาดไนท์บาซ่าเขาก็มีนะแล้วก็สะพานแคบก็ตรงนี้แหละ แล้วก็ภูเขาทรายแซนดูนเหมืองแกะก็ไปตรงนี้ข้ามแม่น้ำนี้ไป ข้ามคลองฉวางนี้ไปตรงนี้ มีสัญลักษณ์บอกอยู่ แล้วก็ถ้ำขมิ้นนะทุกคนขมิ้นเคฟทุกคน น่าไปเหมือนกันเนาะพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ไตรมงคล จะอยู่แถว คลองฉวางเนาะ โอเคมีโอกาสเราค่อยไปเช็คอินกันทุกคนแต่เราเข้าเมืองก่อน เดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงรถไฟฮะ ทุกคนนี่คือต้นเงาะต้นลูกๆของมันนะฮะ จะขึ้นตรงสองข้างถนนตลอดเวลาเราเดินในเมืองสุราษฎร์มันรู้สึกดีฮะ เวลาเจอต้นเงาะขึ้นแบบนี้เนาะเหมือนกับเวลาไปเมืองนอกอะฮะเราจะเห็นต้นแอปเปิลต้นบลูเบอร์รี่ของฝรั่งขึ้นกันแบบเขาก็ไม่ได้มองสนใจอะไรมากแต่ถ้าเป็นต้นเงาะต้นอะไรอะลำไยอย่างเงี้ยเนาะทุเรียนอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแบบอุ้ยดีจังเลยลองกองลางสาดนะถ้าขึ้นอยู่ข้างถนนเหมือนผลไม้ฝรั่งทั่วไปเนาะนี่หาต้นเงาะต้นลาง ทุเรียนเห็นไหม ก็ขึ้นนอกบ้านเห็นไหมฮะริมถนนเลย นี่ทางรถไฟฮะทุกคน ซึ่งก็ไม่ไกลจากต้นเงาะต้นแรกของชาติฮะ กำลังหาทางไปเช็คอินอิงฝายว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ อิงฝายรีสอร์ททุกคน อุ้ยเราเจอดอกบานเย็นแต่มันบานตอนเช้านะเนี่ย บานเย็นค่ะทุกคนสีเหลืองสวยเราชอบ เนี่ยทุกคนเราก็จะหาอิงฝายรีสอร์ทไม่ได้เอาหมามาทำไมเนี่ย มันก็จะแบบมีปัญหาในการ search หามือถือรุ่นนี้ค่ะ Oppo ที่ปัญหาเยอะทุกคน ขอบอกได้เลยนี่เห็นไหมมันจะบอกใช้เส้นทางไม่ได้บางส่วนอะไรอย่างเงี้ยฮะเลือก อุ้ยหมาน่ารักจังเลยอ่ะ ดูสิ เมื่อกี้ลูกหมาออกมาน่ารัก นี่จ้ารถไฟนาสารทุกคน ก็จะเดินตรงลงมาก็จะเป็นถนนแบบนี้เลย เมืองเก่าสวยมากทุกคน ฝนลงเม็ดค่ะทุกคน เรากำลังอยู่เมืองเงาะนาสารชื่อเฟื่องนะฮะ เงาะนาสารชื่อเฟื่อง รวยเหมืองแร่แท้น้ำผึ้ง น่าทึ่งปลาเมงทุกคน ปลาเมงยำก็มายำหาปลาเมงเหมือนปลาดุกคล้ายๆปลาดุก เลิศล้ำถ้ำผาเพลินตาน้ำตกสวยงดงามด้วยอุทยานฝนลงเม็ดเดี๋ยวต้องหาขนมจีนทานแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก่อนที่จะเช็คอินอิงฝายรีสอร์ทนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะมาเมาส์กันว่าทำไมเราถึงต้องเลือกที่พักที่ดีที่สุดอิงฝายรีสอร์ทอยู่ตรงมุมไหนของนาสารทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ